อ่ะทีนี้มาเรื่องของมาดามแป้งนะมาดามแป้งก็ได้รับการโหวตแหละจาก
เออ
เขาเรียกว่าโพลเขามีสำรวจแล้วทาง
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ
ครับ
KBU Sport Poll ก็ออกสำรวจความคิดเห็นนะครับเรื่องการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลกับมุมมองของแฟนกีฬานะครับก็ผ่านระบบออนไลน์นะในช่วงระหว่างวันที่ 2-4 ธันวาคมที่ผ่านมากลุ่มตัวอย่างก็เป็นประชาชนทั่วไปนะฮะแล้วก็ผู้ที่สนใจติดตามข่าวสารวงการกีฬาเนี่ยตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปจำนวนทั้งสิ้นก็ 1,107 คน
ครับ
นะเป็นเพศชาย 704 คนร้อยละ 63.6 เพศหญิง 403 คนนะฮะ ผลออกมาเนี่ย <coughs> ความสนใจในการติดตามข่าวสารเรื่องการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ย สนใจ 85% นะโอ้แต่นี่แหละก็ส่วนใหญ่กลุ่มเป้าหมายที่ สำรวจเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ติดตามข่าวสารวงการกีฬาไงซึ่ง
ค่ะ
ครับ
คนที่ติดตามข่าวสารวงการกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสนใจข่าวนี้อยู่แล้ว
อ่าถูกต้อง
นะครับมีแค่ร้อยละ 3ที่ไม่สนใจนะคุณลักษณะคุณสมบัติของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับก็ร้อยละ 26.1 บอกว่าต้องมีความรู้มีประสบการณ์แล้วก็เข้าใจในบริบทการพัฒนาวงการฟุตบอลนะครับรองลงมาครับใกล้เคียงกันเลยร้อยละ 24.3 มีวิสัยทัศน์แล้วก็มีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนการพัฒนาร้อยละ 20.2 นะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตไม่แสวงหาผลประโยชน์อันนี้ก็สำคัญนะ
ครับ
ร้อยละ 14.7 นะครับมีมนุษยสัมพันธ์ประสานงานการบริหารจัดการได้ดีทั้งในและต่างประเทศอันนี้ก็เป็น คุณสมบัติที่สำคัญนะเรื่องประสานงานได้บริหารเก่งนะครับคนที่มานั่งตำแหน่งนี้
อืม
13% ก็มีผลงานแล้วก็ได้รับการยอมรับในเชิงประจักษ์นะฮะบุคคลที่เหมาะสมกับการเป็นนายกสมาคม ร้อยละเกือบร้อยละ 40 นะ
ครับ
39.9 เนี่ยก็ โหวตไปที่มาดามแป้ง
ค่ะ
คุณนวลพันธ์รองลงมาคือคุณพอลีนงามพลิ้ง
อืม ครับ
อืม
21.3% นะครับแล้วก็คุณธนศักดิ์สุรประเสริฐ 14.51% แล้วก็คุณวรงค์ทิวทัศน์นะครับร้อยละ 11.04
ค่ะ
ครับ
นะ แล้วก็ยังมีร้อยละ 10 พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
อืม
แต่ร้อยละ 10 เดี๋ยวก็ต้องกระจายไปที่คนอื่นๆแล้วล่ะเพราะ
ใช่เพราะว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงบอกแล้ว
ไม่
ว่าจะไม่ลงสมัครในครั้งนี้นะคะ
ครับ
ปัญหาที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่ควรจะเร่งดำเนินการปรับปรุงแก้ไข ก็ร้อยละ 27.27 นะครับก็เป็นเรื่องของการวางรากฐานการพัฒนาและเตรียมทีมชาติอย่างเป็นระบบ อันนี้ก็ชัดเจนนะเรื่องของรากฐานนะเรื่องของโครงสร้างต่างๆ
อืม
20.90 นะครับปัญหา การบริหารจัดการแล้วก็การยกระดับฟุตบอลอาชีพนะครับ 16.87% เนี่ยก็มองไปที่ปัญหาการบริหารจัดการองค์กรนะฮะร้อยละ 16.5 ปัญหาด้านงบประมาณแล้วก็สิทธิประโยชน์ของสโมสรสมาชิกร้อยละ 16.16 ปัญหามาตรฐานของกรรมการผู้ตัดสินนะครับก็ทั้งนี้ครับผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัฐพงศ์บุญญานุวัฒน์ก็กล่าวว่าจากผลการสำรวจดังกล่าวนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่า กีฬาฟุตบอลเป็นกีฬามหาชนนะแล้วก็หลายๆคนแฟนกีฬามากมายเนี่ยให้ความสำคัญและติดตามยิ่งในระยะหลังๆมาเนี่ยวงการฟุตบอลไทยประสบปัญหาเยอะแยะหลากหลายมิติ ก็จริงของท่านนะเพราะมองไป
ครับ
อืม
ตรงไหนมันมีแต่ปัญหาหมดเลยอะนะครับทั้งในสนามนอกสนาม
จริงค่ะ
แล้วก็เมื่อสมาคมได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ก็จึงก่อให้เกิดกระแสการตื่นตัวในการมีส่วนร่วมครั้งนี้เยอะเลยเป็นกระแสสังคมเลยนะครับการสำรวจครั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่ากลุ่มตัวอย่างหรือว่าแฟนกีฬาส่วนใหญ่ที่มีส่วนร่วมในการตอบแบบสอบถามจะไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งก็ตามแต่ว่าผลที่สะท้อนออกมาโดยเฉพาะผู้ที่เหมาะสมในการนั่งตำแหน่งนายกสมาคมคนใหม่รวมถึงปัญหาที่ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขโดยเร่งด่วนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมิติที่แฟนกีฬาอยากเห็นนะครับซึ่งก็แน่นอนว่ามันจะนำไปสู่ ทิศทางหรือว่าแนวทางในการเลือกนายกของผู้ที่มีสิทธิ์
ใช่
นะ
นะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ เมื่อเวลา 11 นาฬิกากันนิดหนึ่งก็แล้วกันนะเป็นบรรยากาศที่คุณนวลพรรณ
ครับ
ล่ำซำเนี่ยได้เดินทางมาลงสมัคร ชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับคือเขาก็ให้
ครับ
deadline ถึงวันที่ 9 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับการลงสมัครนะแต่ว่าคุณนวลพรรณเนี่ย
อ่า
ถือฤกษ์งามยามดีก็คือวันนี้วันที่ 6 ธันวาคมนะครับแล้วก็ดูฤกษ์มาละ
ค่ะ
11 นาฬิกาเนี่ย
11 นาฬิกาใช่ไหม
คือเป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดเธอจึงเลือกที่จะมาในเวลานี้นะครับแล้วก็เนี่ยแหละฮะ
อ่า
ชูเอกสารนะครับก็ เป็นหลักฐานยืนยันว่าเธอลงสมัครเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
อืม อืม
ในวาระถัดไปนี้นะครับนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะก็ได้มีการเปิดเผยทีมงานมาแล้วล่ะนะฮะซึ่งเป็นทีมงานที่ต้องบอกว่าอลังการงานสร้างนะครับคือตั้งแต่
อืม <laughs>
ถ้าที่ผมจำความมาได้เนี่ยนะ
อืม
ทีมงานของผู้สมัครลงชิงตำแหน่งเนี่ย <laughs> ทีมงานของคุณวรพันธ์เนี่ย
อืม
น่าจะอลังการมากที่สุด
ไม่เคยมีอลังการขนาดนี้มาก่อน
ใช่ นะฮะแล้วดึงตัวเป้งๆนะฮะจากหลายๆทีมใหญ่ในเมืองไทยเนี่ยมาอยู่ในคณะหมดเลย
คือที่หลายคนเซอร์ไพรส์มันไม่ใช่แค่การดึงตัวเป้งเพราะการดึงตัวเป้งเนี่ยในแต่ละปีที่
อืม อืม
แคนดิเดตที่อยากจะเข้ามาดูแลสมาคมกีฬาฟุตบอลเขาต้องดึงตัวเป้งอยู่แล้วแต่การดึงตัวเป้งที่อยู่คนละขั้วอำนาจนี่แหละ
อืม อืม
ใช่ อย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับได้เรียนไปก็คือว่าคุณเนวินชิดชอบกับคุณวิศิษฏ์ ไพรัตน์เนี่ยนะก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเขาเนี่ย
อืม
ทีมของเขาทั้งคู่เนี่ยนะครับทั้งเชียงรายแล้วก็บุรีรัมย์เนี่ยนะฮะมีดราม่าต่อกันมาตลอดเลยเราก็ไม่คิดไม่เห็นไม่คิดไม่ฝันนะว่าคู่นี้เนี่ยจะมากอดคอกันได้
อืม อืม
ค่ะ
<laughs> วันนั้นกอดคอคุยมาเลยนะแล้วคุณมิติเองเนี่ยนะก็บอกมาแล้วนะครับว่าที่
อืม
ต้องมาจับมือกันในคราวนี้นะก็เพราะว่า ร่วมมือกันดีที่สุดในยามที่บอลไทยตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงวิกฤตนะเพราะว่า
อ่าใช่ใช่
เงินบำรุงทีมนะครับเงินสนับสนุนไทยลีกเนี่ยมันมีไม่เยอะเพราะว่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดมันไม่ได้สูงเหมือนกับเมื่อก่อนและที่สำคัญ
ค่ะ
ใช่
เนี่ยนะฮะคุณมิติยังบอกอีกนะครับว่าคุณปวิน พิรมภักดีนะครับได้บอกว่าเข้ามาเถอะอะไรทำนองนี้นะครับเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้คุณมิติเนี่ยได้เข้ามา
อืม อืม ใช่ใช่นะครับอ่ะ ก็สมัคร เรียบร้อยแล้วนะเป็นทางการ
ใช่นะครับ
ก็เหมือนคุณ
จะมีใครมาสมัครต่อจากมาดามแป้งหรือเปล่า
ก็มีคุณพอลีนเขาเหมือนกับวันตอนแรกวันจะชนกัน
อืม
พอรู้ว่ากำหนดของมาดามแป้งคุณพอลีนก็เลยหลบให้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาสมัคร
คุณพอลีนเนี่ยน่าจะเป็นวันที่8นะครับวันที่7วันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นทีมงานของคุณวรงค์ธิวทัศน์นะถ้าผมจำไม่ผิด
อืม อ่
นะ
นะครับ
า
นะฮะ
แต่ในมาดามแป้งก็คือไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวคือ 11 นาฬิกาด้วย
ใช่นะครับ
อ่า ก็เหมือนเมื่อวานที่เราคุยกับ
ดูฤกษ์
ที่ มาดามแป้งบอกอ่ะก็เดี๋ยวต้องดูฤกษ์ก่อนว่ากี่โมง
นี่หนูแอบคิดเลยนะแสดงว่าวันนี้สีน้ำตาลดี
เหรอ
อ้าวก็มาดามแป้งใส่เสื้อสีน้ำตาล
เออเออเออดูมาดามแป้งเป็นหลักใช่ไหมว่าวันไหน
เออ
สีมงคลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่นะครับนี่กองทัพผู้สื่อข่าวก็ไปกันเยอะนะ
แล้ว โอ้
แต่ละคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะเออ
ใช่ใช่เอาละ นะเต็งหนึ่งจากทุกสำนัก
ค่ะ
ใช่
สมัครแล้วนะครับ
เต็งหนึ่งทุกโพด้วยนะฮะคงไม่มีโพไหนที่ไม่ให้คุณนวลพันธ์เป็นเต็งอื่นนะนอกจากเต็งหนึ่ง
มีไหมเราทำโพลของเราเองเอาไหม
<laughs> คงไม่มี
อ่ะโอเค แล้วก็ต่อเนื่องนะครับก็คือบิ๊กออสนะครับท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันนะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงขออภัยนะครับก็ยืนยันว่าจะไม่ลงสมัคร
ครับ
ชิงตำแหน่งเป็นสมัยที่3แน่นอนละนะครับก็ ท่านก็บอกว่าก็เป็นเจตนาที่ คิดไว้ตั้งนานแล้วล่ะนะครับเพียงแต่รอดูท่าทีของคุณนวลพันธ์ล่ำซำก่อนว่าจะประกาศชัดเจนว่าจะลงสมัครชิงตำแหน่งหรือเปล่านะครับก็ บิ๊กออสนะครับพลตำรวจเอกสมยศก็กล่าวว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่ทุกสโมสรร่วมมือร่วมใจสามัคคีนำคนตั้งใจทำงานมาเชื่อมกันเชื่อว่าการที่สโมสรทุกสโมสรจับมือกันเนี่ยจะทำให้ทีมชาติไทยเป็นทีมที่สมบูรณ์ครบถ้วนทำให้ปัญหาเนี่ยแก้ถูกจุดแล้วก็จะทำให้มีผลงานที่ดีนะครับ
ค่ะ
เมื่อถามว่า เมื่อนักข่าวถามว่าตอนนี้ตัดสินใจเด็ดขาดหรือยังนะครับเรื่องการลงสมัครก็พลตำรวจเอกสมยศก็บอกว่า ตนเองนั้นตัดสินใจมานานแล้วว่าจะยุติ การทำหน้าที่แค่วาระนี้นะครับก็ตั้งแต่ที่วันที่มาดามแป้งแล้วก็คุณประวินเนี่ยมาพบวันนั้นก็ตัดสินใจแล้วที่จะวางมือก็เชิญทั้งสองคนมาพบเพื่อฝากฝังนะครับฝากฝังงานฝากฝังภารกิจนะครับแล้วก็เมื่อทั้งสองคนรับปากว่าพร้อมจะทำหน้าที่ต่อตนเองก็ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะพอแค่นี้นะครับเพราะว่าพิจารณาแล้วเห็นว่ามาดามแป้งมีความรู้มีความสามารถรักฟุตบอลแล้วก็เหมาะสมจึงให้การสนับสนุนตั้งแต่วันนั้นไม่เคยเปลี่ยนใจ
อืม
แล้วก็เมื่อมาดามแป้งออกมาแถลงข่าวต่อสาธารณชนก็ยิ่งสบายใจเลยนะครับวางมือได้อย่างสบายใจ
ใช่นะครับเหมือนกับตอนที่คุณนวลพันธ์เนี่ยได้ลงสมัครอย่างเป็นทางการเมื่อสักครู่นี้นะฮะได้มีการพูดคุยกันด้วยนะต่อสายพูดคุยกันด้วยกับท่านสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
อือฮึ อืม อ่า มีคลิปตอนที่
พุ่มพันธ์ม่วงนะ
เมื่อกี้เห็นต่อเปิดดูอยู่แกคุยน่ารักดีนะ
นะเป็นคลิปเป็นคุยน่ารักดีนะฮะ
เออ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะท่านสมยศเนี่ยมีข่าวว่าหลายสโมสรอยากจะให้ลงนะครับเนื่องจากว่าเขากลัวว่าถ้าคู่ใหม่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีความไม่เป็นกลาง
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับแต่ดูแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> ตอนนี้ท่านก็ไม่ลงดีกว่า
อืม
ก็เห็นทีมงานแล้วก็วาง
นะ ถอยดีกว่า
ท่านก็วางใจได้ว่าเรื่องความขัดแย้งมันไม่มีไงเพราะว่า
อ่า
ทั่วทีมงานของมาดามแป้งคือทุกขั้วมันอยู่ด้วยกันหมดเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
แต่คือณตอนนี้ก็ยังใช้ได้แค่ความว่าว่าที่
ใช่
ใช้คำว่าที่ถูกต้อง
ใช่
เพราะว่าการเลือกตั้งจะมีจริงๆกุมภาพันธ์
ถูกต้อง ใช่ใช่จริงเวลาเราจะพูดอะไรต้องใช้คำว่าว่าที่ไว้ก่อนหรือว่าตัวเต็งหรืออะไร
นะฮะ
ตัวเต็ง
อย่างนี้
ก็น่า
เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่แคนดิเดตคนอื่นด้วยถูกไหม
ค่ะ
ครับน่าจับตาสถานการณ์นะครับคือผมได้มีโอกาสได้อ่านกีฬาสยามเล่มแรกนะเมื่อวานนี้
อืม เป็นไง
นะฮะซึ่งพี่อ๋อวังองค์หรือว่าคมกฤษณภาลัยเนี่ยนะครับได้เขียนวิเคราะห์เอาไว้นะว่าการเลือกตั้งนายกสมาคมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
อืม
มันอาจจะเลือกไม่ได้และอาจจะต้องเลื่อนไปอีก
หืม
เอ้า
ด้วยปัญหาสมาชิกที่ยังไม่เคลียร์
เพราะ
อืม
นะครับ นะคือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งระดับไหนก็แล้วแต่เลือกตั้งนายกสมาคมด้วยนะครับสมาคมต้องมีระเบียบไงว่าสโมสรไหนมีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งบ้าง
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นมันมีบางสโมสรที่ยังไม่เคลียร์ว่าตัวเองเนี่ยนะฮะ
มีสิทธิ์หรือเปล่าเงี้ยเหรอ
มีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนหรือเปล่า
อืมอืมอืม
โอ้โหแต่
ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับ
อืม
หนูว่าเรื่องนี้นี่ใหญ่นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเกิดขึ้นไม่ได้ตามกำหนดจริงๆอ่ะมันก็ส่งผลกระทบต่อหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการแต่งตั้งกุนซือเพราะ
ใช่
อืม
ณตอนนี้กุนซือช้างศึกอย่างอิชิอิเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแม้ว่าจะเริ่มงานละยังไม่รู้เลยว่าสัญญาจะเป็นสัญญาระยะสั้นหรือสัญญาระยะยาวกี่ปีแล้วอย่าลืมว่าปีหน้าโปรแกรมทีมชาติไทยชุกมาก
อืม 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 อืม
ใช่นะครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยต้องพยายาม เร่งเคลียร์ปัญหาตรงนี้นะครับว่าสโมสรไหนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งได้บ้างนะครับโดยเฉพาะยิ่งลีกอเมเจอร์ลีกเนี่ยนะฮะ
อืม
อืม
คือก็เป็นที่คลุมเครือกันมากนะครับ และมันมีโอกาสนะที่การเลือกตั้งเนี่ยจะถูกเลื่อนออกไปจนกระทั่งถึงช่วงกลางปีหน้า
ค่ะ
อืม
นะพฤษภามิถุนานู่นเลยอ่ะ
อ่าส่วนใหญ่นี่เป็นสถานะที่มันยังไม่แน่นอนถูกไหมอาจจะถ้าว่า
เออ
สโมสรสมาชิกในไทยลีกในทีสองเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้มีแค่นี้ไงใช่ไหมสโมสรอื่นๆด้วยอ่ะ
อืมอืม แต่อย่าง
หยิกเล็บเจ็บเนื้อใช่ไหม
หยิกเล็บเจ็บเนื้อนะครับคือถ้าใครอยาก
อ่า
อะไรนะ
อ่านเนี่ย
หยิกเล็บเจ็บเนื้อคอลัมน์ของพี่
เป็นของ
อ๋อ
อ๋อ
คอลัมน์ของพี่อ๋อ
หยิกเล็บเจ็บเนื้อ
ก็ติดตามได้นะในกีฬาสยามรายวันนะครับพี่อ๋อวังโอ่งก็คนวงในนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เขียนโอ้โหคมนะครับอ่ะ
ครับ
ทุกแผงหนังสือนะคะยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะ
ใช่
มีเรื่องของ
เซเว่นอีเลฟเว่นด้วย
เดอะตุ๊กนะเดอะตุ๊ก
ก็เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน ก็หนึ่งใน ทีมงานสภากรรมการของมาดามแป้งนี่แหละ
ค่ะ
นะครับ พี่ตุ๊กก็บอกว่าก็อยากจะเข้ามาช่วยพัฒนาฟุตบอลไทยนะก็ส่วนตัวเนี่ยก็อาจจะถนัดแค่ฟุตบอลเนี่ยก็คงจะโฟกัสอยู่ที่งานด้านฟุตบอล
ครับ
นะครับเพราะจริงๆแล้ว งานของสมาคมฟุตบอลมันกระจายทั่วไปหมด
มันทุกด้านอ่ะ
มันไม่ใช่แค่ในสนาม
เออ
มันต้องมีความถนัดในทุกๆด้านเนี่ยพี่ตุ๊กก็บอกว่า พี่ตุ๊กก็ถนัดเรื่องของในสนามฟุตบอลก็ขอจะโฟกัสในเรื่องนี้พัฒนาเด็กตั้งแต่8ขวบไปจนถึงทีมชาติไทยนะครับเราจะอยู่ในส่วนที่เราทำได้รวมไปถึงการพัฒนาฟุตบอลลีกที่มันวุ่นวายอยู่ในขณะนี้นะตอนแรกเนี่ยพี่ตุ๊กก็บอกว่าก็ว่าจะสมัครชิงนายกเองนั่นแหละเพราะว่ามันไม่มีใครลงนะครับอยากจะ
อ่า ค่ะ
ลงมาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยแต่ว่าพอมาดามแป้งเปิดตัวก็เลยถอนตัวออกมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาดามแป้งก็ชวนให้เข้ามาช่วยกันพัฒนาวงการฟุตบอลไทยด้วยกันซึ่งเป็นเรื่องที่
อยากทำอยู่แล้ว
พี่ตุ๊กก็ยินดีมากๆนะครับ ก็ พี่ตุ๊กนะครับคุณปิยพงศ์ก็ยังกล่าวถึงทีมงานชุดนี้ของมาดามแป้งว่าที่ผ่านมานะครับผู้บริหารเนี่ย ของสมาคมก็จะคล้ายๆนักการเมืองหน่อยคือในมันจะมีเรื่องของการแบ่งพรรคแบ่งพวก
ค่ะ
อืม
นะมีกลุ่มนี้กลุ่มนั้นอะไรประมาณนี้แต่ว่ามาดามแป้งสามารถรวบรวมคนเหล่านั้นให้มาอยู่ด้วยกันได้ตอนนี้ลองไปดูในทีมของมาดามแป้งไม่มีแบ่งสีแบ่งฝ่ายทุกคนต้องการมาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยด้วยกันนะฮะมีความรักมีความสามัคคีกันแล้วก็
ค่ะ
พี่ตุ๊กก็บอกว่าก็เชื่อมั่นว่าทีมนี้รวมเอาผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลทุกค่ายมารวมตัวกันเป็นเรื่องดีแน่นอนนะครับทำงานร่วมกันเดินหน้าต่อกันไป พี่ตุ๊กยังบอกต่อว่า เมื่อได้เข้ามาทำงานถ้าได้เข้ามาทำงานนะฮะก็จะประชุมวางแผนกับอาจารย์หลัง
อืม
ดร.
อืม
ชาญวิทย์ผลชีวิน ท่าน จะมาเป็นอุปนายกนะครับแล้วก็จะกางข้อมูลมาดูกันว่าตอนนี้ขาดอะไรบ้างมีอะไรบ้างก็นำมาทำเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ออกเป็นนโยบายของสมาคมนะฮะส่วนทีมงานที่เล็งไว้ก็จะเป็นพวกโค้ชไทยต่างๆที่จบ Pro License A License B License C License พวกนี้ พี่ตุ๊กบอกต้องเอาคนเหล่านี้มาใช้งานนะครับต้องการคุณภาพที่หลากหลายทำคนเดียวไม่ได้ตอนนี้ก็มีการทาบทามเอาไว้บ้างแล้ว
ครับ
อืม
ทั้งอดีตนักเตะอดีตโค้ชแล้วก็คนที่จบ Pro License ที่ ว่างอยู่
อืม
นะ
อืม
จะนำมาใช้งานแน่นอนเป้าหมายหลักก็คือยุคนี้ทีมชาติไทยต้องมีโค้ชกองหน้าก็แน่นอนด้วยความที่แกก็เป็นกองหน้านะ
อืม
อืม
ครับ
โค้ชพี่ตุ๊กพูดมาตลอดนะเรื่องโค้ชกองหน้าจริงๆ
แล้วในช่วงหลังๆในวิกฤตกองหน้าตัวเป้าบ้านเรานะมันหายไปนะครับคือบางคนเนี่ยเป็นกองหน้าที่เก่งนะอย่างสุพนัทเนี่ยนะฮะแต่ว่าเป็นกองหน้าสไตล์กึ่งปีกเช่นเดียวกันกับสุประโชคนะฮะ
อืม อืม อ่า
คือกองหน้าหมายเลข9อ่ะที่
อ่า
ใช่
เราต้องการอ่ะหน้าถ้าไม่ใช่พี่มุ้ยอ่ะหมดยุคของพี่มุ้ยก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ากองหน้าหมายเลข 9
ไม่เห็น ยังไม่มี
ทีมชาติไทยเป็นใคร
ใช่นะครับอย่างสุประชัยใจเด็ดเนี่ยพอเล่นกับบุรีรัมย์เขาก็ไม่ใช่หน้าเป้านะเขาเป็น
อืม
อืม
มีกองหน้าตัวต่างชาติคอยชนให้ไงจะ
อืม
บางแมตช์ก็ถอยลงมาเล่นหน้าต่ำบางแมตช์ก็เล่นปีกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่
นะครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ พี่ตุ๊กนะฮะที่เขาพูดใน YouTube ช่องของเขาที่
อ่า
จัดกับคุณแตงโมลูกชายของเขาเนี่ยมาโดยตลอดนะว่าตอนนี้กองหน้า
แตงโม
ตัวเป้าบ้านเราเนี่ยมันขาดแคลนนะครับ
ค่ะ
ขาดแคลนจริง
ต้องพยายามเร่งผลิตนะครับถ้าหากว่าผลิตไม่ทันเนี่ยมันมีผลเยอะ
ใช่
นะ
ก็ ถ้าเราได้ กองหน้าประเภทแบบโป้งปิดบัญชีแบบพี่ตุ๊กหรือว่ามุ้ยอย่างเงี้ยอย่าง
อืม
ใช่
น้อยมันก็ช่วยแบ่งเบาในเรื่องของการทำประตูได้นะเพราะ
ค่ะ
อืม
ขึ้นไปเวทีระดับสูงเนี่ยโอกาสในการทำประตูของเราเนี่ยมันจะไม่ได้มีเยอะ
ครับ
อืม
ถูกไหมมันถ้าได้คนที่คมจริงแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นไปตามเทรนด์ของฟุตบอลนะ
อ่าใช่เพราะจริงๆในยุคปัจจุบันกองหน้าหมายเลขเก้าทั่วโลกอ่ะก็ไม่ได้มีเยอะ
กอง มัน มันไม่มีเยอะแต่ว่ามันเริ่มกลับมา
อืม
มันเริ่มกลับมาเราเริ่มได้เห็นฮาลัน
ค่ะ
อืม
ดาวินนับไหม
ดาร์วินนูนเยสเหรอ
นับไหม
หนูว่าได้อยู่นะ
ได้สิหน้าเป้าอ่ะ
เหรอ นับนะ
เออ
เริ่มกลับมา
<laughs>
ราส
เริ่ม
เออ
มุสฮอยลุนนับไหม
เออ
นับวันนี้ต้องนับ
โดมินิกคาเวิร์ตเลวิน
มาร์ซิยาลนับไหม
มาซีเอาเนี่ยอย่านับเลยดีกว่าฮะมันเป็นกองหน้าเหมือนไม่ใช่กองหน้านะ
มันเริ่มกลับมาพี่ว่าเทรนด์ฟุตบอลมันก็หมุนไปทีนี้แน่นอนว่าเรื่องกองหน้า
เออ ครับ
ก็ต้องถามพี่ตุ๊กนี่แหละนะก็พี่ตุ๊กก็บอกว่าก็จะเชิญกองหน้าระดับโลกเนี่ยมาให้ความรู้แล้วก็มั่นใจว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโดยเฉพาะแดนหน้านะแล้ว
อืม
ครับ
ก็อดีตกองหน้าทีมชาติเนี่ยพี่พัฒน์ต้นกัญญาสรายุทธชัยคำดีในพงศรีศรีทองอินหรือคนอื่นๆก็จะเชิญมาร่วมพูดคุยแล้วก็ร่วมพัฒนากองหน้าของไทยเป็นสิ่ง
ค่ะ
อืม
ที่เราขาดนะ
จริงๆอ่ะผมอยากให้มุ้ยมาช่วยงานด้วยนะ
อืม
มุ้ยดูแล้วเนี่ย
มุ้ยน่าจะยินดีนะ
เออ
ประสบการณ์ของมุ้ยนี่เหลือเฟือ
ใช่
ใช่ป่ะเพราะว่ามุ้ยผ่านเรื่องราวของการเตรียมตัวในด้านฟุตบอลอาชีพแบบเต็มที่อ่ะเขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเต็มตัว
อืม ครับ
ความคิดแบบมืออาชีพเลยก็คือนักฟุตบอลสมัย นักฟุตบอลที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพถูกไหมไปฝึกกับ
อืม
ทีมในยุโรปถูกป่ะแอตเลติโกมาดริดอเมเรียคือพวกเนี้ย
ใช่นะครับในสเปน
มันเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าจะเป็นประโยชน์มากๆ
และพี่ชี่
ใช่
ถ้าได้นำมาถ่ายทอด
ว่าอีกหนึ่งอย่างอ่ะคือค่าพี่มุ้ยมา เขายังอยู่ในยุคที่เด็กเยาวชนสมัยเนี้ยเห็นพี่มุ้ย
อืม
อืม
ได้เตะอ่ะถ้าสมมติว่าเอายุคเก่ามาอย่างเอาแบบอ่ะพี่พัฒน์ผลกัญญามามีใครบ้างนะสรายุทธชัยคำด
อืม อ่า พี่อัลเฟรดี
พี่เนติพงษ์อะไรแบบเนี้ย
อาจจะห่างใช่ไหม
คือถามว่า คือมันห่างเกินไปจนบางทีอ่ะเยาวชนในยุคเนี้ย
อาจจะแบบไม่ทัน
อ่ะ เคยไม่ทันไม่เคยเห็น
อืม
อืม
ครับ
อาจจะเคยแค่ได้ยินแต่คำบอกเล่าแต่กับพี่มุ้ยเนี่ยเห็นเลย
อืมอืม อ่าใช่
ครับ
เออมันก็อาจจะเป็นเหมือนไอดอลคนหนึ่ง
ใช่ อืม
อืม
ที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจแล้ว
อ่า
ก็ทำให้น้องๆเนี่ย มีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก้าวขึ้นมาเป็นแบบพี่มุ้ยอ่ะ
ใช่
ใช่
ได้สบายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณประวินก็บอกมุ้ยไปช่วยหน่อย
อืม
ได้สบายนะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวนะฮะในเรื่องของ การสมัคร
ชิงตำแหน่ง
ชิงตำแหน่งนายกสมาคม
ใช่
ฟุตบอลนะครับ
อืม
มาดามแป้งนะอ่ะ
ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา